เอ๊ะ เรานอนครบ 20 ชั่วโมงหรือยังนี่ ไม่แน่ใจ เหมือนเราได้นอนแป๊บหนึ่งเลย เดี๋ยวคิดก่อนดีกว่า เพื่อความแน่ใจ คิดไปคิดมา คิดยังไงก็คิดไม่ออก เพื่อความแน่ใจ นอนต่ออีกสักแป๊บหนึ่งดีกว่า พี่ชาบู พี่ชาบู พี่ชาบูนอนเตลิด 20 ชั่วโมงแล้ว จนโชจูออกไปหาจีบสาวกลับมา พี่ชาบูยังไม่ตื่นเลย โชจูไปดีกว่า นี่ เรานอนครบ 20 ชั่วโมงแล้วนี่ แถมนอนเตลิดดา เหมือนเราได้นอนแป๊บเดียวเลย ตื่นมาแล้วไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีกว่า จะทำอะไรก่อนดีเนาะ เอ้ย คิดออกแล้ว แต่งตัวก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่รอ แต่งตัวเสร็จแล้ว ว่าจะไปหาน้องผักกาดสักแป๊บหนึ่งก่อน ชวนน้องผักกาดไปหากินบุฟเฟ่ต์ปลาทูกับขนมแมวเลียดีกว่า เดี๋ยวไม่รอ แต่งตัวก่อน
ลุงชาบูหล่อแล้ว ลุงชาบู ไปเที่ยวกับพี่ผักกาด อย่าลืมซื้อขนมแมวเลียมาฝากสุดสวยบ้างนะ